สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านวันนี้เราจะมารีวิวการ รับธนบัตร US ดอลลาร์นะครับ อันนี้เราก็เตรียมไว้เป็น 1 US นะครับ 1 US 5 US 10 US 20 US แล้วก็ 100 US ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นเครื่องรับธนบัตรรุ่น TB4 นะครับ ก็มีลูกค้า request มานะครับว่าขอให้ รับ เงินดอลลาร์สหรัฐได้หรือเปล่านะครับเราจะมาเริ่มที่ 1 US ดอลลาร์นะครับ นี่นะครับ เคาน์เตอร์ดับไปนี่ อันนี้ 8492 นะครับ เดี๋ยวจะเป็น 84 ใส่ไปอีก 10 เพานะครับ5 เพานะครับ 1 2 3 4 5 นี่นะครับ2บวก5ก็เป็น 7 9 7 เห็นไหมครับทำงานได้นะครับ5ดอลลาร์10ดอลลาร์20ดอลลาร์ นี่นะครับ100ดอลลาร์ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับก็สามารถรับได้นะครับขอบคุณครับ